เทรดแบบนี้ยังไงก็ได้ตังค์นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในตลาด forex เป็นคนที่ต้องบอกว่าตลาด forex ข้อดีของเขาคือ การที่คุณเทรดคุณแทบจะไม่ต้องคิดไปเอง หรือไปคิดที่ต่างไปเองว่าเฮ้ยเทรนด์มันต้องขึ้นแน่ต้องลงแน่นะคะ แต่ว่าอาการแท่งเทียนหรือว่าการแนวโน้มเขายังไม่ได้บอกว่าเขาอยากขึ้นหรืออยากลงนะคะ ข้อดีในการเทรด forex เทรดทองคำคือเราแทบจะไม่ต้องคิดเองเลยว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลง เราแค่รอดูจังหวะตลาด เราแค่รอดูแนวโน้มนะคะ ดูแนวโน้มว่าแนวโน้มถ้ามันเป็นขาขึ้น เราก็เทรดแบบขึ้น โอกาสในการเทรดแบบได้เปรียบคือรอจังหวะ buy นะคะ และแนวโน้มขาลงเราก็เทรดแบบ sell ได้เปรียบก็รอแค่จังหวะ sell นะคะ หรือถ้าเป็นแนวโน้ม sideway คุณก็ตีกรอบแล้วเทรด sell บน buy ล่างแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ต้องคิดเลยว่าเฮ้ยเจอต้านนี้ยังไงก็ลง เจอรับนี้ยังไงก็ขึ้น แค่รอดูจังหวะว่ามันเป็นแนวโน้มอะไร แล้วเข้าตามจังหวะ แค่นี้คุณก็ได้กำไรแล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากเรียนเทคนิค mindset จิตวิทยาการเทรดหลักคิดดีๆนะคะ หลักคิดง่ายๆที่ทำกำไรในตลาดได้ สามารถติดตามได้ที่ครูคีแนนปลดล็อกการเทรด หรือสนใจคอร์สเรียน สอบถามได้ที่ ไลน์ แอดมิน ไลน์ แอดครูคีแนน at k r u k e e n a n ได้ค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ